ชุดได้แล้วครับคุณปอ
อืมขอบใจมาก เออแล้วไอ้ที่ฉันให้ไปสืบมาได้ความว่าไงบ้าง
อืมเรื่องนั้นผมได้ที่อยู่ของเพื่อนเก่าคุณปอทั้งสามคนมาแล้วครับ
ดีมากชาว <laughs> ฉันเลยสงสัยจริงๆว่าพวกแกจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เพื่อนยาก
ไอ้ปอเฮ้ยโอ้โหยเป็นไงมาไงวะทำไมหายไปนานเลยวะเนี่ยเนี่ยไม่ติดต่อเพื่อนฝูงเลยนะ
โอ้ย ฉันทำงานยุ่งๆอะช่วงเนี้ยไม่ได้โทรหาใครเลยเพื่อนคนไหนก็ไม่ได้โทร
อ๋อ
ใครมาไบร์ท
เอ้ยโหใครล่ะไอ้ปอไงโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
มีหวัดดี พวกแกสองคนสบายกันดีนะ
ก็สบายดีแหละ ว่าแต่แกรู้ได้ไงว่าพวกฉันเช่าบ้านอยู่ที่นี่
เออ เออ
โอ้ยบีมันก็อาจจะถามจากเพื่อนคนอื่นก็ได้นี่เพื่อนเพื่อนเรานะก็รู้หมดเลยว่าบ้านเราอยู่ไหนอะใช่ไหมปอ
เออเออใช่ใช่ใช่ อย่างที่ไบร์ทพูดเลย ถามคนอื่นมา
ว่าแต่แกมาหาพวกฉันนี่มีอะไรปะ แล้วแกแต่งตัวอะไรของแกมาเนี่ยแกทำงานอะไรวะปอ
เออใช่ ฉันว่าจะทักแต่เมื่อกี้แล้วนะ
อ๋อ ชุดเนี้ยเหรอ พอดีก่อนมาหาพวกแกฉัน ไปรับจอบทำสวนมา
ฮะ รับจอบทำสวน เฮ้ยอย่างแกเนี่ยนะทำสวนน่ะ ปอสมัยเรียนน่ะแกหัวกะทิเลยนะเว้ย
โอ้ย เรื่องนั้นมันก็ผ่านไปแล้วเรื่องสมัยเรียนมันก็สมัยเรียนไงมันก็ไม่ใช่ว่าเด็กเรียนเก่งโตมาจะลำบากไม่ได้นี่นะ
อืม
ว่าแต่สรุปแกมาที่นี่ทำไมอ่ะ นี่แกอย่าบอกนะว่าที่แกทองมาถึงที่เนี่ย เพื่อมายืมเงินพวกฉันสองคนอ่ะ
ก็ ถ้าพวกแกมีให้ยืมอะนะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ แต่ฉันไม่ได้แบบ ยืมแล้วจะไม่คืนนะเว้ยคือฉันต้องการเงินด่วนเอาไปซ่อมมอไซค์อ่ะเดี๋ยวฉันทำงานได้เงินมาฉันรีบคืนพวกแกเลยฉันสัญญา
ไบร์ทเข้าบ้าน
เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ นี่ ทำไมพวกแกไม่ช่วยฉันอ่ะ ตอนสมัยเรียนฉันก็ช่วยพวกแกไว้ตั้งเยอะนี่
ไอ้ปอ สมัยเรียนมันก็ส่วนสมัยเรียนเว้ยไม่เกี่ยวกัน ปอ เราโตๆกันแล้วเว้ยเพื่อน ดูแลตัวเองเถอะ
นั่นสิวะ ตอนที่แกสุขสบายดีเนี่ยแกเคยคิดถึงพวกฉันปะแล้วพอแกลำบากแกก็ถ่อตัวเองมาถึงที่นี่ ฉันว่าแกหาทางอื่นเถอะวะ อย่ามาลำบากพวกฉันเลยดีกว่า
เอ้ยไบร์ทมิกมันไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ย
จะแบบไหนมันก็เรื่องของแกเว้ยปอ เราสองคนน่ะก็มีภาระที่ต้องใช้ ฉันว่าแกกลับไปเถอะว่ะ
เดี๋ยวดินี่ ทำไมพวกแกถึงเมินฉันขนาดนี้วะ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอ
นี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอวะปอ แกดูสภาพแกตอนนี้ดิวะ ใครเห็นเขาก็ไม่อยากยุ่งด้วยแล้วปะ
แต่
แกไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้นไม่ต้องพูดอะไรแล้วออกไปจากบ้านฉัน ฉันบอกให้ออกไปไง
ปอ ถ้าแกจะมายืมเงินอีกอะ ไม่ต้องมาแล้วนุ้ย ฉันไม่ต้อนรับ ไปผี
<sighs> นี่เหรอวะเพื่อนรักกัน ทำกันแบบนี้จะได้ เฮ้ยหลงปะเนี่ย บ้านตุ๊กตาต้องมีต้นไม้สีแดงก็อยู่โน่น หลังจากนั้นก็
คะ
หา
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ เอ้า ปอ
ตุ๊กตา
โห นี่ ไบร์ทกับมิกมันใจร้ายกับแกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็นั่นเลยดิ ฉันไม่คิดเลยนะว่า สองคนนั้นจะพูดแรงกับฉันมากขนาดเนี้ย
เฮ้ย พวกมันสองคนอาจจะมีเรื่องเครียดๆในใจอยู่ก็ได้ละมั้ง แกคงไปหามันในจังหวะที่มันไม่มีอะแหละ
ตุ๊กตาไอ้ไม่มีเงินให้ยืมอ่ะ ฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่เพื่อนกันอ่ะทำไมต้อง พูดจากันขนาดนั้นด้วยก็ไม่รู้
แล้วนี่ แกต้องใช้เงินค่าซ่อมรถเท่าไหร่หรอปอ
ก็ประมาณ ประมาณ หมื่นหนึ่งอ่ะ
งั้น แกมายืมเงินฉันก่อนก็ได้
เฮ้ยตุ๊กตา ฉันยืมแกได้เหรอ แต่เท่าที่ฉันได้ข่าวมานี่ สภาพคล่องทางการเงินแกเองก็ ไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอวะ
มันก็จริงอยู่แหละที่ว่าตอนนี้ฉันตกงานอะ แต่ว่า ฉันเองก็ยังพอมีเงินเก็บที่เอาไว้ใช้ฉุกเฉินอยู่บ้าง แกเอาเงินส่วนนั้นไปใช้ก่อนก็ได้ งั้นเดี๋ยวแกไปเอาที่ตึกฉันก็แล้วกันนะ
อ่า โอเคโอเค
อืม อ่ะนี่ปอ
ขอบใจแกมากเลยนะตุ๊กตา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยแกก็ยังใจดีที่สุดในกลุ่มเหมือนเดิมเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกยังไงแกก็คือเพื่อนของฉันนี่ เออว่าแต่แกกินข้าวมาหรือยังอะ ไปกินข้าวกันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยง
อ๋อไม่เป็นไรตุ๊กตาเดี๋ยวฉันต้องรีบเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมแล้วล่ะ
อ๋อ
อืมงั้นฉันไปก่อนนะ บาย ขอบใจแกมาก
เดี๋ยวคุณตุ๊กตานั่งรอก่อนนะครับ อีกสักแป๊บท่านประธานคงมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ เขาว่านะงานเนี้ยเขาได้แน่เลยเพราะว่าท่านประธานน่ะ
ตุ๊กตา
ฮะ ตุ๊กตาเหรออุ้ย อุ้ย
ไปมิก
เออ
อุ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยแกสองคนเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
พวกฉันสองคนก็สบายดีแหละว่าแต่ แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะทำงานที่นี่หรอ
เออ
เปล่าหรอกแต่ฉันก็หวังว่าจะได้ทำที่นี่เหมือนกันนะ นี่ฉันก็นั่งลุ้นอยู่เนี่ย
เอ้า อ๋อแกจะบอกกับพวกฉันว่าเออแกก็มารอสัมภาษณ์เหมือนกันเหรอ
อืมใช่ฉันมานั่งรอท่านประธานอยู่น่ะ
อ๋อแล้วสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรอ่ะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ นี่มันตำแหน่งเดียวกับไบร์ทเลยนี่
อืม
นี่ แกคิดจะแข่งกับไบร์ทเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นะมิกฉันไม่ได้จะมาแข่งกับพวกแกสักหน่อยฉันแค่มานั่งรอสัมภาษณ์แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกแกสองคนจะมา
แต่ว่าตำแหน่งผู้จัดการอ่ะมันมีได้แค่คนเดียวนะเว้ยตุ๊กตา แกช่วย เสียสละให้ไบร์ทได้ไหม
ฮะ นี่แกพูดอะไรอ่ะฉันเองก็ต้องการตำแหน่งนี้เหมือนกันนะ
แต่ฉันก็มาสัมภาษณ์งานที่นี่เหมือนกัน ฉันอยากได้ตำแหน่งเลขาผู้จัดการซึ่งฉันอยากทำงานกับไบร์ทมากเลยอ่ะแกยอมเหรอนะ
ฉันเข้าใจนะมิกว่าพวกแกสองคนอยากทำงานด้วยกันน่ะ แต่พวกแกควรจะได้เข้าทำงานด้วยความสามารถของตัวเองสิไม่ใช่มาขอให้ฉันสละสิทธิ์แบบนี้
ก็คือแกจะแข่งกับไบร์ทใช่ปะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่ยอมนะแต่ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยตุ๊กตา
อืม
แกก็แค่เสียสละให้ไบร์ทมันไปอ่ะมันจะยากอะไรวะ
มันก็ใช่อยู่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะมิก
เอางี้นะตุ๊กตาต่อให้แกดันทุลังสัมภาษณ์อ่ะแกก็ไม่มีวันชนะไบร์ทหรอกเว้ย
นี่ แกหมายความว่ายังไงอะ
ฉันเนี่ยก็หมายความว่าต่อให้วันนี้ แกเลือกที่จะดันทุลังสัมภาษณ์ไป แกไม่ยอมแพ้ไปแต่ผลสัมภาษณ์ออกมาแกก็แพ้อยู่ดีแกเข้าใจป่ะว่าตอนเรียนอะสมองแกมันอ่อนที่สุดในกลุ่มแกไม่เข้าใจหรือไงวะ
เออใช่ ฉันก็ไม่ได้อยากพูดกับเธออย่างเงี้ยนะตา แต่งานนี้ยังไงมันก็ตกเป็นของฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยฉลาดที่สุดในห้อง
พอได้แล้วล่ะ ฉันฟังมามากพอแล้ว
ไอ้ปอ
ใช่ ฉันเอง ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกแกจะเป็นกันได้ถึงขนาดนี้นะ
เออทำไมแกไปนั่งตรงนั้นน่ะ เออใส่สูทด้วย ไม่เหมือนกับที่แกไปหาพวกฉันตอนนั้นเลยอะ
นั่นน่ะสิปอ มันหมายความว่ายังไงวะ
ฉันปลอมตัวมาลองใจพวกแก พวกแกสมัครงานเข้ามาพร้อมกัน ฉันก็เลยอยากรู้ว่า ทุกวันนี้เนี่ยพวกแกนิสัยใจคอเป็นยังไงกันบ้าง แล้วฉันก็ได้รู้
โอ้ย
ตุ๊กตา
ฮะ ว่าไง แกจะเอาอะไรเพิ่มเหรอ
ฉันไม่ได้จะเอาอะไรเพิ่มหรอก อ่ะ นี่
เอ้า แกเอามาคืนฉันทำไมอ่ะ แกไม่เอาเงินไปซ่อมรถแล้วเหรอ
อืม จริงๆแล้วฉัน ไม่ได้มีมอทรงมอไซค์อะไรต้องซ่อมหรอก แล้วฉันก็ไม่ได้ขาดเงินอะไรเลยด้วย ฉันแค่ ปลอมตัวมาลองใจแกอะ
ลองใจ เอ้า แล้ว แกจะลองใจฉันไปเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ แกมาสมัครงานที่บริษัทฉันพร้อมกับไบร์ทแล้วก็มิก ฉันก็เลยอยากรู้ว่า ตอนเนี้ยนิสัยพวกแกแต่ละคนเป็นไงบ้าง จะได้เลือกได้ถูกคนอ่ะ
บริษัทแก นี่ แกคือประธานบริษัทเหรอ
อืม ใช่ แล้วแกก็ผ่านการทดสอบของประธานคนนี้ด้วยนะ เพราะงั้นพรุ่งนี้แกเข้ามาที่บริษัทได้เลย ฉันจะรับแกเข้าทำงาน
อืม ขอบใจมากเลยนะปอ แล้ว มิกกับไบร์ทล่ะ
สองคนนั้นน่ะเหรอ เล่นพูดกับฉันซะขนาดนั้น ฉันคงไม่เอาอ่ะ
โหยปอ เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะ อย่ามาแตกกันเพราะแบบนี้เลย มิกกับไบร์ทมันอาจจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องอะไรในใจอยู่ก็ได้
อืม ก็ได้ เห็นแกว่า แกเป็นคนพูดนะ ฉันจะ ลองเรียกมันมาดูอีกครั้งก็ได้
อืม
ในเมื่อแกเลิกแล้วอ่ะ แล้วแกจะเรียกผู้ฉันมาทำไมอีกวะไอ้ปอ
นั่นน่ะสิ ทั้งๆที่พวกฉันพูดจาแบบนั้นกับแก หรือว่าแกจะเรียกพวกฉันมาตอกหน้าที่ฉันไม่ให้แกยืมเงิน
เฮ้ยเปล่าไม่ใช่ ไบร์ทมิก ฉันน่ะไม่ได้โกรธอะไรพวกแกหรอกที่พวกแกไม่ให้ฉันยืมเงินน่ะ เพราะฉันเข้าใจว่าพวกแกอาจจะกำลังลำบากอยู่ ก็เลยมาสมัครงานพร้อมกันทั้งสองคน แต่ฉันพูดตรงๆนะ ฉันเสียความรู้สึกมาก ที่พวกแกไม่ต้อนรับฉันแถมยังไล่ฉันแบบนั้นอีก นี่ถ้าตุ๊กตาไม่ขอฉันไว้นะฉันก็คง ไม่เชิญพวกแกมาหรอก ไปมิก พวกแกจำได้ไหมว่าเราเคยสัญญาอะไรกันไว้
อ่ะปอครับ ลูกชิ้นที่คุณปอฝากซื้อเนี่ยได้แล้วนะครับ ค่าส่งยี่สิบ
อืม ไม่ต้องถอน
ผมจะทอนทำไมล่ะครับพอดี ขอตัวนะครับ
พวกแกยังจำนี่ได้ไหม
โคตรเบื่อวิชาอาจารย์เฉลิมเลย สอนไม่รู้เรื่อง
แกไม่ตั้งใจฟังเองหรือเปล่าวะ
โหฉันเนี่ยฉลาดที่สุดในห้องแล้วเว้ย
โอ้ไร้สาระเลย
เฮ้ยไอ้ไบร์ท ทำไรอ่ะนั่นไม้สุดท้ายของฉันนะเว้ย
เฮ้ยแล้วไงอ่ะ ฉันว่านะเว้ย ไหนๆเนี่ย เราก็จะเรียนจบแยกย้ายกันไปทำงานแล้ว ฉันว่าเรามาสัญญาต่อหน้าไม้ลูกชิ้นกันดีกว่า
สัญญาอะไรวะไอ้ไบร์ท
นั่นเดี๋ยว งั้นมันเป็นลูกชิ้นของฉันด้วยวะไปซื้อใหม่ดิไม้นึงอ่ะ
ไม่ได้หรอกเว้ยไม้เนี้ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว ฉันนะนะสัญญาว่า ถ้าเรียนจบไปแล้วฉันได้ดีขึ้นมาเนี่ย ฉันจะไม่ลืมพวกแกทุกคนเลยเว้ย
ฉันเองก็สัญญาว่าฉันจะรักแกตลอดไป
อืม
ไม่ว่าพวกแกจะยากดีมีจนขนาดไหน พวกเราก็ยังจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อืม
ไปสี่กลับมาหนึ่ง ก็ได้ งั้น ฉันก็สัญญาเหมือนกันว่า ถ้าวันหนึ่งฉันประสบความสำเร็จเนี่ย ฉันจะเป็นเจ้าของบริษัท และฉันจะจ้างงานพวกแกทุกคนเลย
สัญญาแล้วนุ้ยปอ
เฮ้ยเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าไหนก็จะจบแล้วเผื่อไม่ได้เจอกัน mini heart นะ mini heart
มาดิมาดิ ปอ คือ ฉันไม่ได้ลืมหรอก ฉันขอโทษนะเว้ยคือ ฉันสองคนตกงานว่ะ แล้วพอสิ้นเดือนค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็ถาโถมเข้ามา ผู้ฉันก็เลยอาจจะเครียดเครียดเรื่องเงินว่ะ
แก ไม่ถือสาพวกฉันใช่ไหม
ไม่หรอก ตอนแรกก็นิดนึงอะแหละแต่พอได้ยินพวกแก อธิบายมาอย่างนี้ฉันก็ เข้าใจว่ะ คนเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย ทุกๆสิ้นเดือนมันก็ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้มันก็ น่าจะเครียดเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่า ลงแบบนี้ฉันก็เข้าใจ แต่พวกแกจำได้ไหมว่า แต่ก่อนเนี่ยเรามีความสุขกันมากขนาดไหน เราทั้งสี่คนเนี่ย ขนาดลูกชิ้นไม้เดียว เรายังแบ่งกันกินได้ทั้งสี่คนเลยอะ และไอ้คำพูดที่ ฉันพูดกับไม้ลูกชิ้นวันนั้นน่ะ ฉันพูดจริงนะเว้ยแล้วฉันก็ทำมาได้จริงๆด้วย ตอนเนี้ย ฉันเป็นประธานแล้ว และฉัน ก็จะรับพวกแกทุกคนเข้าทำงาน เหมือนที่ฉันพูดเอาไว้
ขอบคุณมากนะเว้ยปอ ฉันขอบคุณแกจริงๆ
เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วก็ดีแล้วเนาะเป็นเพื่อนกันเนี่ยอะไรมองข้ามไปได้เนี่ยก็มองข้ามข้ามมันไปเถอะ
คือฉันขอโทษแกด้วยนะเว้ยตุ๊กตาที่ฉัน พูดไม่ดีกับแกเมื่อกี้อ่ะ
ฉันด้วย ฉันก็ต้องขอโทษแกเหมือนกันนะ
อืมฉันให้อภัยพวกแกนะ ก็เราเคยสัญญาไว้แล้วไงว่า เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรากลับมาเข้าใจกันแบบนี้
อืม
สมัยก่อนไม้เดียวกินกันสี่คนนะ
อืม
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ